ต้องเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลด่วน บีบหัวใจคนเป็นแม่มาก ใหม่ สุคนธวาและดีเจต้น สรพงษ์เรียกว่าเป็นนาทีที่บีบหัวใจสุดๆสำหรับคนเป็นพ่อแม่ เมื่อยามที่ลูกไม่สบาย ล่าสุดนักแสดงมากฝีมือ แม่ลูกหนึ่ง ใหม่ สุคนธวาและสามีดีเจต้น สรพงษ์ก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวเมื่อช่วงตอนตี 4ที่ผ่านมา หลังน้องชินะไม่สบาย เกิดอาการชักไข้สูง 39.8 โดยดีเจต้น สรพงษ์ก็ได้โพสต์ภาพภรรยาใหม่ สุคนธวา ในขณะที่นั่งอุ้มลูกชายน้องชินะ รอคุณหมอตรวจในโรงพยาบาล พร้อมเขียนบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด โพสต์ลงในไอจีส่วนตัวดีเจต้น ว่าบันทึกไว้ในความทรงจำลูกชักตอนตี 4คว้าทุกอย่างใกล้ตัว เสื้อผ้าไม่ต้องพูดถึงมาชุดนอน เสียงใหม่พูดไปร้องไห้ไป พี่เร็วๆพี่เร็วๆพี่เร็วๆผมพยายามบอกใหม่ให้เช็คลูกว่าหายใจปกติหรือเปล่า ใหม่ร้องไห้สวดมนต์ตลอดทางที่มาโรงพยาบาล บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะกินมังสวิรัติ9วัน นอกจากนี้ดีเจต้น สรพงษ์สามีใหม่สุคนธวายังเล่าต่อว่า ในความวุ่นวายนั้นมีความโชคดี ใหม่เช็ดตัวลูกทุกชั่วโมง มาถึงโรงพยาบาลไข้สูง 39.8 ตอนออกจากบ้านตั้งใจจะไปที่โรงพยาบาลรักษาและฉีดวัคซีน แต่พอออกมาจากบ้านลูกเหมือนตาลอยเลยตัดสินใจเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด มาถึงโรงพยาบาลแรกพี่ๆพยาบาลเช็ดตัวแบบน้ำชุ่มเปียกๆ ลูกเริ่มร้องแล้ว หลังจากนิ่งตาลอย เหมือนทุกอย่างจะดีขึ้น หมอบอกว่าต้องแอดมิดแต่ตอนนี้เตียงเราเต็ม แต่คุณหมอบอกว่าเราจะทำเรื่องส่งตัวฉุกเฉินไปโรงพยาบาลที่เรารักษา สุดท้ายได้ใบส่งตัว เราขับรถมาเองที่โรงพยาบาลที่2ลูกยังคงมีไข้สูง เช็ดตัวไปอีก3รอบ เราทั้งหมดตรวจโควิดและรอผลมาขึ้นห้องพัก ตอนนี้ชินะ เสียงสวดมนต์ของใหม่ ตอนขับรถมันบีบหัวใจคนเป็นพ่อเหลือเกิน งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความห่วงใย ทั้งขอให้คุณพระคุ้มครองบุญรักษาหลาน ปลอดภัยหายไวๆนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว